เรียกได้ว่าฮือฮาตั้งแต่เช้าค่ะพี่น้อง หลังทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรนะคะได้มีการออกมาเล่าถึงความฝันนะคะ ซึ่งสำหรับความฝันในครั้งนี้ของทางด้านแม่นกน้อยนะคะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิบ่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆ รวมถึงแอดมินนำนะคะเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้น ในฝั่งของทางด้านคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะเป็นนี้มีการออกมาเผยถึงความฝันนะของทางด้านแม่นกน้อยแบบนี้ค่ะพี่น้องแอดมินได้อ่านแอดมินกะ งงอยู่นะคะว่าฝันลักษณะแบบนี้นี่หมายความว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะว่าสำหรับทางด้านคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่เพิ่นนี้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจังใดเพิ่นก็บอกว่าแม่นกน้อยเผยฝันไม่สู้ดี ฝันว่าแม่เย็นมาตามไปอยู่ด้วย เรียกได้ว่าฮือฮาแต่เช้า เมื่อแม่นกน้อยอุไรพรได้ออกมาเล่าถึงความฝัน ถึงสิ่งที่แม่เย็นมาหาว่าแม่เย็นมาตามตนให้ไปอยู่ด้วย ในความฝันคุณแม่นกน้อยก็ได้บอกไปว่า แม่ยังไม่ไป จะมาเอาแม่ไปอยู่ด้วยได้ยังไง แม่ยังวางทางนี้บ่ทันใดได้ให้เจ้าไปสาบ่ต้องห่วงแม่ทำเอาแฟนเพลงเป็นห่วงแม่นกน้อย ถึงแม้จะเป็นเพียงความฝัน เราเองไม่อาจรู้ได้ แห่คอมเมนต์ห่วงใยคุณแม่และไม่อนุญาตให้แม่นกน้อยอุไรพรไปไหนทั้งสิ้น พันนะพี่น้องอันนี้คือความฝันของทางด้านแม่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะกะบ่รู้คือกันละนะคะว่าฝันลักษณะแบบนี้หมายความว่าจังใดนะคะ คันอ่าหลายๆคนก็คือสิรู้นะคะว่าคันฝันร้ายนะคะก็ขอให้มีเรื่องดีก็ขอให้กลายเป็นดีวันทอฝันร้ายขอให้กลายเป็นดีเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแม่นกน้อยเพิ่นสิคิดหลายเพิ่นเลยได้คิดพ้อคิดถึงคิดฮอดคิดถึง ทางด้านแม่เย็นจังซี่ล่ะนะคะนี่ล่ะหรือว่าเพิ่นคิดหลายแล้วเอาแล้วเก็บไปฝันประมาณนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งในความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่า หลายท่านหลายคนนี่มีความคิดเห็นว่าจังใดนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้นี้บอกว่าไม่ให้ไปหรอกนะแม่เย็นนะคะสำหรับผู้นี้บอกว่าฝันร้ายกลายเป็นดีจ้าบ่มีหยังดอกนะคะสำหรับผู้นี้บอกว่า แม่เย็นรักแม่นกมากเข้าใจแม่เย็นนะคะสำหรับผู้นี้บอกว่าสงสารแม่นกจับใจเลยเป็นไผกะยากที่สิทำใจใดขนาดเรายังเสียใจนะคะสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าสู้ๆนะคะแม่นกสงสารแม่นกจับใจนะคะนี่บางคนก็บอกว่าแม่นกน้อยนี่ก็คือสิคิดฮอดหลายเลยเก็บไปฝันจังซี่แหมนะคะ นี่ล่ะนะคะบางคนก็บอกว่าคือว่าจังสันน้อนะคะบางคนก็บอกว่าเป็นห่วงคุณแม่นกน้อย เนาะพี่น้องเนาะนี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าขอให้แม่นกน้อยอยู่กับแฟนหมอลำบนโลกให้นานแสนนานขอให้คณะ พระคุณเจ้าปกปักรักษาให้แม่ปลอดภัยเด้อจ้าพันนะพี่น้องนะคะเอานี่ล่ะบางคนก็บอกว่าให้แม่นกน้อยนี่ ไป หาพระพันนะพี่น้องนะคะเอานี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังไดแน่กับความฝันในครั้งนี้สำหรับทางด้านแม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในหน้าแพลตฟอร์มส่วนตัวของเพิ่นนะคะเพิ่นก็บอกว่า แม่ฝันว่านางเย็นมาเอาแม่พันนะพี่น้องเอา อ่าสำหรับก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ทางด้านแม่เย็นนะคะสิจากเข้าไปวันเถาะก่อนหน้านี้สำหรับทางด้านแม่นกน้อยเพิ่นก็ได้มีการฝันค่ะพี่น้องฝันประมาณว่ามีในฝั่งของทางด้านมัจจุราชค่ะพี่น้องสิมาเอาโตเพิ่นไปนะคะแล้วก็บ่แม่นเพียงแค่เอาแค่โตเพิ่นพี่น้องสิมาเอา คนในวงนี่ล่ะเอาอยากเอาไปหลายคนอยู่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นะคะแต่ว่าแม่นกน้อยนี่ก็ได้มีการตอบไปประมาณว่าบ่ให้เอาไปบ่ให้เอาไปนะคะแต่ว่านี่ล่ะหลังจากนั้นทางด้านแม่เย็นเนาะพี่น้องเนาะก็อ่านี่ล่ะได้จากไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับความฝันของทางด้านแม่นกน้อยก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการออกมาเผยอยู่ก่อนหน้านี้วันเถาะแล้วก็สำหรับความฝันครั้งนี้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะที่บอกว่าแม่เย็นสิมาเอาไปอยู่นำพันนะพี่น้องนะคะ อ่าบางคนก็บอกว่าฝันแบบนี้นี่สิกลายเป็นดีเนาะพี่น้องแล้วก็ขอให้นี่ล่ะมีเรื่องดีๆเข้ามาสู่คณะหมอลำเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าหลังจากนี้นี่สิมีเรื่องราวดีๆเข้าไปหาทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรอย่างแน่นอนว่าสิเป็นในเรื่องของคิวการคิวงานค่ะพี่น้องสำหรับในตอนนี้นะคะผู้จัดผู้จ้างเพิ่นได้เล็งเห็นแล้วเพิ่นได้เล็งแล้วก็บางคนนี่บอกว่า อยากสิจ้างเสียงอีสานมาทำการแสดงจังซี่แม่เพราะว่าเอิ้นว่าจังได๋ล่ะ บางคนก็บอกว่าเหลือโตนแม่นกน้อยจังซี่แม่ค่ะพี่น้องนะคะเชื่อว่าหลังจากนี้นี่คิวการคิวงานนี่หลายอย่างแน่นอนจังไดก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านแม่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่สำหรับทางด้านคุณโอ๊ตนะคะเพิ่นก็บอกว่าเศร้าเด้อแม่อย่าหาฝันไปทั่วพันนะพี่น้องนะคะบางคนก็บอกว่าเพิ่นอาจสิ คิดหลายนะคะพอคิดหลายแล้วก็เก็บไปฝันจังซี่แหมสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรนี่เพิ่นเอิ้นว่าจังได๋ล่ะเพิ่นฮักลูกทุกคนนั่นล่ะเพิ่นฮักลูกทุกคนในองค์กรแล้วพอแม่เย็นมาจากไปแบบนี้เพิ่นก็จังได๋ล่ะทำใจบ่ได้นะคะในวัน ฌาปนกิจนะคะของทางด้านแม่เย็นจักจั่นดาวไพรนะคะทางด้านแม่นกน้อยก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาเนาะพี่น้องเนาะแบบเพิ่นได้มีการเปิดหน้าศพนะคะให้เบิ่งทางด้านแม่นกน้อยนี่ถึงกับน้ำตาไหลกลั้นไห้บ่อยู่วันเถาะนะคะแบบได้เห็นหน้าลูกจังซี่แม่ก็คือสิคิดนั่นล่ะนะคะว่า อ่าลูกคือมาจากแม่ไปเร็วแท้อิหยังประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแม่เย็นกับทางด้านแม่นกน้อยก็ถือว่าเอิ้นว่าก็อยู่นำกันมาโดนวันทอกนะคะสร้างสรรค์ผลงานให้เราได้เห็นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่เคียงข้างกันมา ถือว่านานมากๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดที่นี้มาจากไปแบบนี้สำหรับทางด้านแม่นกน้อยนะคะเพิ่นก็ทำใจบ่ได้วันเถาะเป็นไผไผก็ทำใจบ่ได้รวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับนำเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันเป็นห่วงนะคะหลังทางด้านแม่นกน้อยได้มีการออกมาเผยถึงความฝันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเชื่อว่า หลังจากนี้นี่ต้องมีเรื่องเล่าวดีๆเข้าไปหาทางด้านแม่นกน้อยอย่างแน่นอน เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะแอดมินก็มองว่าสำหรับ ความฝันในครั้งนี้นี้บ่เป็นจริง บ่เป็นจริงดอกบันทอกเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เอิ้นว่าจังไดล่ะบางคนก็บอกว่าเป็นเพียงแค่ความฝันอย่าคิดมากพันนะพี่น้องนะคะนี่แหละเชื่อว่าสำหรับทางด้านแม่นกน้อยก็สิอยู่คู่กับเสียงอีสานแบบนี้ไปโดนโดนมากๆเลยอีกโดนพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่าจังไดล่ะก็ยัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิสู้เพิ่นสิพาลูกทีมเพิ่นสู้นะคะไป ให้มันได้ไกลที่สุดเพิ่นมาจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคณะหมอลำเสียงอีสานถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำนะคะพี่น้องที่เอิ้นว่าอยู่มาโดนวันเถาะคันเว้าถึงคณะหมอลำเสียงอีสานนี่หลายคนก็สิรู้รสละนะคะว่า ถือว่าเป็นคณะหมอลำที่อยู่มานานมากๆเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่กี้นี่เอิ้นว่าชื่อเสียงนี่โด่งดัง นะคะสำหรับหมอลำเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ